รับชมกันต่อนะครับ ตอนนี้ สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับ อีกสักครู่ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง กรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสุไหงโกลกจะวิ่งผ่านนะครับ เวลาดีเลยนะครับมาตามเวลานะครับเมื่อกี้จอดรอที่ ราชบุรีเป็นสิบนาทีเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เคลื่อนขบวนผ่าน สถานีรถไฟบ้านคูบัวแล้วนะครับ ก็ใช้หัวรถจักร คิว เอส วาย ครับทำขบวนเหมือนทุกวันนะครับ ช่วงหลังนี่โหถือว่าดีมากๆเลยนะครับรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ ไม่ค่อยจะเสียเวลานะครับส่วนใหญ่จะมาตามเวลานะครับ นะครับมาแล้วครับ วันนี้ใช้ คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งศูนย์ นะครับ